ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่ม Regency
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดพบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะสำหรับในช่วงแรกค่ะเกาะกู้ภัย ทีมงานของเราก็ยังคงลงพื้นที่เกาะติดการทำงานของทีมกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะต้องบอกคุณผู้ชมไว้สักนิดค่ะว่าทีมกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการนั้นก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างพยาบาลวิชาชีพแล้วก็เจ้าพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ อี เอ็ม ที ไอ และพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ อี เอ็ม ที บี พวกเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีสำหรับการช่วยเหลือเหตุการณ์ยามฉุกเฉินแบบนี้ติดตามพร้อมกันกับการเกาะติดวันที่สามโดยคุณชนะชัยแก้วผางเกาะกู้ภัยค่ะ
ระหว่างนำส่งผู้ป่วยโรคมะเร็งตับกระทั่งเดินทางมาถึงครึ่งทางชีพจรของเธอเต้นช้าลงและเลือดยังคงไหลออกมาจากปากอย่างต่อเนื่อง ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการพยายามปั๊มออกซิเจนเพื่อช่วยการหายใจของผู้ป่วยกระทั่งสัญญาณชีพของผู้ป่วยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเรานำผู้ป่วยรายนี้มาส่งถึงโรงพยาบาล การเกาะติดทีมกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการในวันที่สามเริ่มขึ้นช่วงบ่ายสาม ศูนย์สั่งการของโรงพยาบาลยังคงรับแจ้งเหตุอย่างต่อเนื่อง
เก้าสิบหกหมู่เจ็ด ครับถนนอะไรครับซอยอะไร อยู่ข้างโบสถ์วัดบางกบัวเลยใช่ไหม อ่า
ประแดงศูนย์หนึ่งแปดร้อยยี่สิบห้ากรณีหมายเลขว่าสิบสามประชาสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยและถูกต้อง
กระทั่งการเกาะติดเวลาช่วงสองทุ่มครึ่งพวกเราได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนพุทธรักษาในอำเภอเมืองสมุทรปราการ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับก็มี ถนนนะครับ ถูกน้ำท่วมอย่างที่เห็นนี่แหละฮะเราก็กำลังเดินทางไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดอุบัติเหตุบนถนนเส้นนี้นะฮะ ชายรายนี้คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าถูกรถยนต์เฉี่ยวชน
ปวดหัวใช่ไหม พลิกตัวพลิกตัว จับไปดีจับไปดีไหลดิ cover ไหล หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
คุณผู้ชมครับตอนนี้อาสาสมัครกู้ภัยปอเต็กตึงนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรปราการกำลังให้การช่วยเหลือชายที่ได้รับบาดเจ็บจากการประสบอุบัติเหตุนะครับซึ่งรถ จักรยานยนต์นะครับที่ประสบอุบัติเหตุนี้มีทั้งหมดสองคันก็คือคันที่อยู่ บริเวณกลางถนนนะฮะซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์คันนี้นะฮะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีก ซึ่งอยู่บริเวณริมถนนนะครับบาดเจ็บหนึ่งคนตอนนี้อาการบาดเจ็บของเขาสาหัสมากๆครับเจ้าหน้าที่กำลังจะนำเขาส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยนะฮะ ในช่วงฝนตกถนนลื่นส่งผลให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเวลาเดียวกันทีมพยาบาลกู้ชีพก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ให้การช่วยเหลือคน พวกเรานำผู้บาดเจ็บมาส่งถึงโรงพยาบาลกระทั่งเหตุการณ์สุดท้ายมีอาสาสมัครกู้ภัยแจ้งให้รถฉุกเฉินของทางโรงพยาบาลเดินทางไปเปลี่ยนถ่ายผู้ป่วยที่มีอาการชักเกร็ง
และในเกาะกู้ภัยตอนต่อไปเรายังคงเกาะติดการทำงานของทีมกู้ชีพทีมนี้นะคะหลังจากที่พวกเขานั้นต้องไปช่วยเหลืออุบัติเหตุค่ะก็ได้รับแจ้งมาขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็มีอาการป่วยหมดสติไปจึงต้องไปให้การช่วยเหลือโดยด่วนแล้วก็จะเป็นตอนสุดท้ายของการเกาะติดภารกิจของทีมกู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะติดตามให้กำลังใจแนะนำติชมมาได้ที่นี่เลยนะคะแจ้งเจาะเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ